สวัสดีครับ กะสวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดีอย่างเป็นทางการเช้าวันที่ 24 นะครับ สิงหาคมนะครับ ปี 64 นะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้หนุ่มไทยกับทีมงานสามคนนะครับ บ่าวเม่นแล้วก็จันขวัญนะครับเนาะ มาซอยฟาร์มสาขาบ่ สาขา พี่น้อง มาปลูกบักเขือเทศครับผม มาดำบักเขือเทศซอยเพิ่นนะครับ ประมาณช่วงเช้านะครับ พี่น้อง 3 ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็จะกลับสวนนะครับ ตอนนี้พักเบรก 8 โมงนะครับ กินข้าวนะครับ ก็เลยขออนุญาตเพิ่นมาถ่ายวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม ช่วงพักเบรกนะครับ กะดำใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง เหลืออีกชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะเสร็จนะครับผม
มาแดงมาดำไป
ไข่เน่าพอกเว้ย
เอาไงเอา ไข่เน่าพอก
สาขาบาเกอร์ มาซอยสาขาบาเกอร์
กาก
กากหูเขียวนี่บัด
กากว่าหูเขียว
นายจัง นาย
พาพี่น้องไปเบิ่งสวนบักพริกพี่น้อง เพิ่นดำแล้วแหละ บักพริกครับพี่น้องครับ ดำเรียบร้อยนะครับผม อันนี้มาซอยเขาเจ้าปลูกบักเขือเทศพี่น้อง ของท่านแล้วนะครับ โอ้ ดำแล้วงามติดสุดต้นนะพี่น้องนะ บอกอยู่ นี่ครับ เพิ่นหากันตัวพี่น้อง หากันคือลงแขกดำนานี่ไหมครับ นี่ไอ้การปลูกนะครับ มันแบบว่ามันชั่วโมงเร่งด่วนนะครับ เพิ่นฟาร์มเพิ่นบ่ค่อยมีคน มันก็ติดต่อมาทางนายจ้างอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ก็มาซอยเพิ่นประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ ปลูกเสร็จก็กลับสวนเจ้าของนะครับ อันนี้จะเป็นสวนพริกนะครับพี่น้องครับ นี่พาไปเบิ่งสวนมะเขือเทศวันนี้ที่ไปดำไว้ค้างไว้ ยังบ่ทันแล้วครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็แล้วนะครับ มา มา ลูกพี่บาลาใบนะ เตรียมตัวแล้วบัดนี้ ซอยง่าย ซาไข่บ่ ซาไข่
แต่งตัว แต่งตัวนี่แหละ
แต่งตัวทำงาน
แต่งตัวทำงานครับ เอิ้นหยังก็นี่ ดำมะเขือเทศเนาะ <laughs> ดำมะเขือเทศ นี่ล่ะพี่น้อง พี่น้องแรงงานไทยในอิสราเอลพี่น้องครับผม ประมาณนี้แหละครับ ช่วงนี้เริ่มเอาเบี้ยลงแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปลุยงานซอยเพิ่นล่ะครับ ถึงฤดูกาลแล้ว บ่าวขอนแก่นว่าเปิดศึกว่าซั่นว่า เดือนหน้านี้อากาศก็สิบ่เปลี่ยนแล้วบ่เนาะลูกพี่เนาะ เมื่อละติพ่อใหญ่เมื่อละติ มาซอยงานได้อพี่น้องมื้อนี้มาดำบักเขือเทศนะครับยูทูบเบอร์มาเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตถ่ายเด้อมื้อนี้ ใช่ล่ะพ่อใหญ่เมื่อนั้นบ่ อ้าว
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
ว่าได้แม่
สวัสดี FC หนุ่มไทยทุกคนนะครับ
จังไดมื้อนี้มาจังไดก็มื้อนี้ฮะ
มื้อนี้ยันได้จ้างคนไหนมาซอยงานทางฟาร์ม อีกฟาร์มหนึ่งนะครับมาปลูกเทศใส่เพิ่น
พามาเบิ่งเบี้ยมะเขือเทศพี่น้องนี่ครับผม <coughs> นี่ครับ ลักษณะเบี้ยนะครับผม อันนี้นายจ้างเพิ่นเอามาวางให้แล้วนะครับ จัดออกมานะครับเนาะเฮาก็มาดำนี่ครับดำใส่หลุมนี่นะครับ ดึงออกมาพี่น้องสาธิตนะครับ ดึงออกมา ใส่เข้าไป ปิดหัวปูมือคือดำหน้านี่พี่น้อง ประมาณนี้นะครับ ครับผม บ่ยากพี่น้องบ่ยากนะครับผม บ่ยากนะครับ เพราะว่าเพิ่นจะ แท่งหลุมไว้แล้วนะครับซักหลุมไว้แล้วนะครับพี่น้องครับนี่ ทุกตาไปน้ำนะครับพี่น้องครับ เจาะหลุมทุกปลาไปน้ำนะครับเป็น ไปน้อยไปขนาดเล็กนะครับ นี่ครับ ซาไข่นะครับผม มาซอยเพิ่นทีมงานเพิ่นมีอยู่ 3-4 คนนี่แหละครับผมหนุ่มไทยก็เลย นายจ้างว่าให้มาซอยงานช่วงเช้านะครับ เดี๋ยวก็จะได้กลับไป เก็บบักเดดน้ำ <laughs> พ่อใหญ่นายกคือเก่าแล้วครับผมจักหน่อยครับผมใกล้แล้วแล้วนะครับ ซ้ำว่าหากันละไปหากันมาซอยงานเนาะพี่น้องเนาะ ลงแขกลงหยังคือ เกี่ยวข้าวดำหน้าบ้านเฮาตะกี้นะครับผม เดี๋ยวนายจ้างมันก็ไปคิดค่าแรงกันเองนะครับผมทางเฮาก็ค่าแรงก็ส่งนายจ้างปกตินะครับเนาะ นะครับ สอบถามค่าแรงก็160ซ้ำกันนะครับภาคใต้ครับ ส่วนอีดานฮาเซวานะครับบ่ต่างกัน นะครับ นี่ครับลักษณะดำแล้วปลูกแล้วนะครับนะ แล้วปลูกแล้วนะครับผมนี่ประมาณนี้แหละครับผม ดำมือแรกเลยเด้เนี่ย เมื่อกี้ก็พาไปเบิ่งแบบพริกนะครับที่เพิ่นดำไว้นะครับ 2-3 มือ4 มือก็ติดแล้วนะครับผมแทบทุกต้นนะครับ บ่ค่อยตายนะครับ อันนี้ก็อยู่ในโรงเรือนนะพี่น้องเนาะในโรงเรือนนะครับ เริ่มลงมือแล้วพี่น้องลงมือปลูกดำแล้วพี่น้องจะเข้าหน้างานอีกแล้วนะครับผม ช่วงนี้นะครับ โรงเรือนมะเขือเทศนะครับปีนี้เพิ่นปลูกมะเขือเทศนะครับผม หนุ่มไทยก็ ยังเตรียมอยู่ยังเตรียม นะครับ พักเบรกเนาะพี่น้องจังถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม ช่วงทำงานก็บ่ค่อยมีเวลาหรอกครับเพราะว่า นายจ้างเพิ่น ค่อนข้างสิมาอยู่มาซอยงานตลอดนะครับ ก็เป็นทริปสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นทริป สั้นๆในการ มาซอยงานช่วงเช้านะครับผม ก็ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ ประเภทงาน ประเภท งานเกษตรกรรมนะครับใน แรงงานไทยในอิสราเอลนะครับผมพี่น้องครับ <coughs> ได้ก็เว้าบ่เป็นเนาะเว้าบ่เก่งคือเพิ่นจักสิว่าจังได๋ ถ่ายไปจังไดก็อธิบายไปจังซั่นนะครับสู่พี่น้องฟังนะครับผม ก็มีช่วงถ่ายตอนปลูกตอนหยังหน่อยหนึ่งนะครับ นายจ้างเพิ่นเปิดน้ำทางโทรศัพท์นะครับ ยังบ่ทันนั่นน่ะนี่เหลืออีกฟังพุ่นอีกเด้นี่มันต่อกันยาวไปเลยพุ่นน่ะ ยาวไปจนสุดพุ่นนะครับพี่น้อง พลาสติกตัวนี้เพิ่นก็มัดไว้ ตอนแรกผ้าเป็นผืนนะพี่น้องพอท่านี่เพิ่นก็ปาดตามไปนะครับแล้วก็มัดไว้นะครับ ปาดตามไปแล้วก็มัดไว้นะครับพี่น้องครับ งานสวนนะครับ จะน้อยก็ว่าพันยอดพันหยังใส่ตัวบัดนี้โอ้ย นี่แหละครับผม ตอนเริ่มปลูกนะครับของสวนมะเขือเทศนะครับ หนุ่มไทยจะพาไปเบิ่งอันเพิ่น อุปกรณ์ที่เพิ่นใส่เบี้ยมาเนาะครับพี่น้องครับ นี่ครับผม อุปกรณ์ที่เพิ่นใส่เบี้ยมาพี่น้อง นี่ นี่นะครับ เขาก็ดำแต่เบี้ยที่ประมาณว่าแข็งแรงนะพี่น้องเนาะ อันที่บ่แข็งแรงเขาก็บ่เอานะครับผม เขาก็ปล่อยไว้นะครับ นี่ต้นน้อยๆจังซี่นะครับ เบี้ยมันบ่ค่อยจะแข็งแรงหรือว่ายังบ่ทันโตนะครับ ก็บ่ดำนะครับ ก็บ่ปลูกว่าเถาะไป นี่ครับผม นี่มันใส่เบี้ยมาก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง ใส่เบี้ยมานะครับ เพาะใส่ถาดนะครับ นี่นะครับ ปลูกต้นเดียวนะครับ ถ้ามันเป็นต้นคู่นะครับ ถ้ามันมีแบบว่าเป็นต้นคู่ก็ดึงออกต้นหนึ่งนะครับเนาะ ให้มันเหลือต้นเดียวนะครับ นะครับ ต้นแข็งแรงดีครับ สำหรับวันนี้ก็มาทริปสั้นๆนะครับผม ทริปสั้นๆในการมาซอยงานตอนเช้านะครับ มาลงแขกปลูก บักเขือเทศนะครับ พี่น้องครับผม ฟาร์มสาขานะครับผม ใกล้ๆกันครับผม อีดานนะครับ อีดานครับผม รายงานสดจากอีดานนะครับ พี่น้องครับ